ดีครับผมก็ในวันนี้นะครับ ผมก็ได้สินค้าชิ้นใหม่มานะครับ นั่นก็คือ อ่า ที่นอน sugar glider อันใหม่นั่นเองนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็จะได้ง่ายๆ พกพาไปได้สะดวกนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้มาอัดเอาไว้อยู่นะครับ เป็นภาพที่ น้องได้ ลองเข้าไปนอนดูนะครับ ซึ่ง อ่าผลสรุปนะครับก็คือ น้องนอนได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูวิดีโอกันนะครับว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงนะครับ
อืมอืม
แต่ก่อนอื่นนะ
ลองเข้าไหมลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
ไม่เข้าเหรอ
ให้ไปถึงหนึ่งร้อยคนนะ
จะเข้าไหม อ้าว ทุกคนครับกลายเป็นว่าซื้อ โอ้โห อุตส่าห์หาให้ก็กลัว เอา โอเค เรียบร้อย ได้เหยื่อมาแล้ว อืม นี่ อ๋อ เรียบร้อยนะ อืม เจ้าอยู่ในนี้แล้ว แต่ผมไม่เห็นเขานะ อืมน้องอยู่ไหนโอ้โห ลึกมากเลยนะครับ อืม